นี่ครับดูครับเป็นจังหวะนี้ครับศอกขวาไปก่อนไม่โดนครับหลังจากนั้นซุปเปอร์เล็กก็เล็งแล้วครับเล็งแล้วครับศอกซ้ายครับอย่างจังครับล้มลงไปแล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาผลมวยซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 เจอกับวอเตอร์กอนซาเวสครับคู่นี้ชกกันในพิกัด 125 ถึง 135 ปอนด์ครับชั่งก่อนชกซุปเปอร์เล็กชั่งได้ 135 นะครับระดับน้ำอยู่ที่ 1.0140 วอเตอร์กอนซาเวสนะครับชั่งได้ 135 ระดับน้ำอยู่ที่ 1.0226 ครับวันนี้นะครับซุปเปอร์เล็กมาในกางเกงสีแดงครับส่วนคู่ชกอย่างกอนซาเวสมาในกางเกงสีม่วงเปิดเกมยกที่1นะครับซุปเปอร์เล็กเดินเปิดเพลงเตะกอนซาเวสก็ไม่หนีครับรอดักเตะสวนเหมือนกันแถมลูกสำคัญนะครับนักชกบราซิเลียนรายนี้ก็กำหมัดไว้แน่นครับรอที่จะสอยปลายคางซุปเปอร์เล็กอย่างที่เขาเคยว่าไว้แต่อย่างไรก็ดีนะครับซุปเปอร์เล็กวันนี้ดูทำการบ้านมาละเอียดครับใช้ความนิ่งคุมจังหวะและนั่นก็เป็นผลดีครับมวยคู่นี้จบเร็วครับซุปเปอร์เล็กตั้งการ์ดนะครับกอนซาเวสถลาเข้ามาจะต่อยเจอศอกของซุปเปอร์เล็กสวนเข้าไปอย่างจังครับถึงกับนั่งจังหวะนั้นก้นถึงพื้นเลยนะครับก่อนที่เจ้าตัวจะรุกเร็วกรรมการก็ให้โอกาสแต่อย่างไรก็ดีครับจากนั้นซุปเปอร์เล็กเดินตามเก็บงานครับมีจังหวะฟันศอกขวาแล้วก็งัดศอกซ้ายเข้าหน้ากอนซาเวสอย่างจังจบน็อกในนาทีที่ 1.30 ของการแข่งขันยกที่ 1 เพียงเท่านั้นครับ นี่ครับดูครับเป็นจังหวะนี้ครับศอกขวาไปก่อนไม่โดนครับหลังจากนั้นซุปเปอร์เล็กก็เล็งแล้วครับเล็งแล้วครับศอกซ้ายครับอย่างจังครับล้มลงไปแล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาอีกเลยครับสำหรับวอเตอร์กอนซาเวสและนี่ก็เป็นคลิปที่นำมาฝากกันครับขอคนละ1ไลค์ครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับนี่ไม่ใช่คลิปไฮไลท์นะครับเป็นเพียงคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นใครที่อยากจะชมไฮไลท์นะครับไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทางไทยรัฐทีวีหรือว่าวันแชมเปี้ยนชิพนะครับก็ไฟต์นี้นะครับซุปเปอร์เล็กเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฟต์ที่น่าจะกดดันพอตัวนะครับเขามีเป้าหมายอยู่ที่รถถังซึ่งรถถังเองก็ถอนไปแล้วนะครับเนื่องด้วยต้องบอกว่าระดับน้ำในร่างกายนะครับไม่ถูกต้องตามที่กำหนดเอาไว้นะครับวันนี้ครับซุปเปอร์เล็กชนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ผ่านเข้ารอบต่อไปถ้าเขาได้แชมป์เส้นนี้นะครับก็จะได้ไปชิงกับรถถัง ซึ่งนั่นคือบัลลังก์โลกของรายการนี้นั่นเองครับแฟนมวยที่ได้รับชมมวยคู่นี้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรครับหากวอเตอร์กอนซาเวสเนี่ยโดนนับก่อนนะอาจจะฟื้นก็ได้นะครับแล้วซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะได้โชว์เตะยาวๆหรือว่าถ้าไม่พลาดนะซุปเปอร์เล็กก็อาจจะมีเสี่ยวนะครับผมดูเกมแล้ววอเตอร์ก็มีหมัดที่น่ากลัวนะครับแต่ว่าความนิ่งหลักเหลี่ยมนี้อยู่ที่ซุปเปอร์เล็กเลยวันนี้น่าจะทำการบ้านมาดีครับตั้งการ์ดรอดักครับนิ่งๆไม่เร่งเหมือนไฟต์ก่อนๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมครับเป็นกำลังใจให้นักมวยไทยครับเป็นกำลังใจให้คนแพ้ยินดีกับคนชนะมีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับนี่คือน้ำใจของคนมวยเราครับ @x285 ครับใครที่ชอบลุ้นชอบเชียร์กีฬานะครับกดเพื่อนๆในไลน์เข้าไปดูก่อนครับมวยพักยกก็มีนะครับหรือว่ากีฬาอื่นๆให้เชียร์อีกมากมายเลยครับการเงินมั่นคงครับกดเพื่อนๆในไลน์ @x285 ครับและนี่คือคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ครับกดติดตามครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำบ่ายดีสุผู้สุคนครับ